สามก๊กตอนที่2การแปรปรวนในราชสำนัก ภายหลังเล่าปี่ถูกแต่งตั้งไปปกครองเมืองอันโฮก้วนซึ่งเป็นเมืองขั้นเล็กๆราษฎรสรรเสริญเป็นอันมาก ต่อมาขุนนางต๊กอิ๋ว ได้เรียกส่วยจากเล่าปี่พาให้เตียวหุยเลือด เดือดดาลเป็นอันมาก โบยตีต๊กอิ๋วแล้วทั้งสามก็หนีออกจากเมืองไปต่อมาได้รับไปประจำตำแหน่งที่เมืองเฮงหวนก้วนนะฮะก็คือเล่าปี่เนี่ย หลังจากได้รับรางวัลนะคือไป ดูแลเมืองเล็กๆนะราษฎรนี่โอ้โหบอกท่านเล่าปี่เป็นคนดีมากสรรเสริญนะ ต่อมาก็มีไอ้พวกขุนนาง ชั่วนะฮะก็มาเรียกส่วยนะแต่ว่าเตียวหุยแม่งเถื่อนไงไปแม่ง เป็นลายเลยหลังลายแล้วก็สามคนนี้ก็ได้หนีออกจากเมืองนะไป จำตำแหน่งที่เมืองอื่นนะเป็นหวนก้วนนะครับก็ ขันทีทั้ง10ได้เป่าหูพระเจ้าเลนเต้ทำให้ราชการแผ่นดินฟั่นเฟือนไป ต่อมาพระเจ้าเลนเต้ประชวรหนักจึงสวรรคตมีปัญหาเรื่องการสืบราชทายาทระหว่างจูเหียบผู้น้องกับ หองจูเปียน ผู้พี่ โฮจินผู้เป็นพี่ของพระนางโฮเฮา อัครมเหสีผู้เป็นแม่ของจูเปียนได้คิดแต่งตั้งของจูเปียนสืบรัชทายาท คือ ไอ้ขันทีเนี่ยมันเป่าหู ฮ่องเต้ นะ คือ ทำให้แบบประเทศแม่งล่มจมเลยจนถึงไอ้ฮ่องเต้คนเนี้ย ตาย ก็มีปัญหาเรื่องการสืบทายาทนะ ระหว่างไอ้ จูเหียบกับของจูเปียนเนี่ย แล้วก็มีไอ้ แม่ของไอ้ ของจูเปียนเนี่ยมันคิดจะให้ลูกมันนะได้สืบเป็นรัชทายาทนะ โอเคต่อแต่ขันทีทั้ง10ได้ทำการคิดยก ของจูเปียนผู้น้อง ช่างแมง ขึ้นครองราชย์แทน และคิดการลอบฆ่าโฮจินแต่การรั่วไหลโฮจินได้บุกเข้าวัง หวังกำจัด10ขันที ให้สิ้นซากแต่ขันทีทั้ง10ได้หลบหนีแล้วไปอ้อนวอนต่อนางโฮเฮาให้ช่วยชีวิต โฮจินผู้พี่ จึงไม่อาจทำอะไรได้แต่โฮจินได้คิดการที่กำจัดเสี้ยนหนามอยู่ตลอดเวลาแล้วส่งสารไปทั่ว หัวเมืองทั้งปวงให้ยกทัพมาช่วยกำจัด10ขันทีก็คือ ไอ พี่ของโฮจินเนี่ย มันรู้ว่าไอ้ขันทีทั้ง10เนี่ยมันชั่วก็เลยคิดจะมาฆ่าแต่ว่าไอ้ขันทีเนี่ยมันชั่วกว่าก็คือไป ขอให้น้อง มันเนี่ย มาช่วย ไอ้คนพี่ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะ โอเค ก็จบกันไปแล้วกับตอนที่2นะ จะฆ่าไปฆ่ากันมานะ ก็ยังไม่เข้าสู่ประวัติศาสตร์สามก๊กสักที ก็ตอนหน้าน่าจะเข้าแล้วแหละ นะ ก็ฝากไว้เท่านี้ บ๊ายบาย